ห้ามเพาะเลี้ยง หรือซื้อขายครอบครองปลาปิรันย่า สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยก็เป็นข่าวประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนนะครับว่าวันนี้เนี่ยเขาห้ามเพาะเลี้ยงหรือซื้อขายครอบครองปลาปิรันย่านะครับ ซึ่งเป็นปลาต่างถิ่นที่อันตรายอย่างมากนะครับ โดยปลาปิรันย่าเนี่ยก็เป็นปลาที่มีความดุร้าย เมื่อเวลาที่หิวจัดนะครับ จนเขาขนานนามว่าเพชฌฆาตแห่งลุ่มน้ำจืด และนอกจากนี้เนี่ยก็ยังสามารถที่จะแพร่ขยายพันธุ์ได้อย่างรวดเร็ว เมื่อถึงฤดูสืบพันธุ์เนี่ยก็จะมีการสร้างรังและวางไข่ติดกับกอพืชน้ำ โดยแม่ปลาปิรันย่าบางชนิดสามารถวางไข่ได้ถึงครั้งละประมาณ 6,000 ตัวนะครับ แล้วก็จะมีอายุขัยยาวนานถึง 10 ปีสำหรับประเทศไทยนะได้มีการประกาศห้ามมิให้มีไว้ในการครอบครอง หรือนำเข้ามาในราชอาณาจักร หรือนำไปปล่อยในที่จับสัตว์น้ำโดยเด็ดขาด สำหรับปลาปิรันย่าทุกชนิดและทุกขนาด รวมทั้งไข่และน้ำเชื้อ เนื่องจากว่าถิ่นกำเนิดเดิมเนี่ยมีสภาพแวดล้อมที่ ไม่แตกต่างกับแหล่งน้ำธรรมชาติในประเทศไทย หากหลุดลอดลงไปในแหล่งน้ำธรรมชาติเนี่ยก็อาจจะปรับตัวและก็อยู่อาศัยในแหล่งน้ำธรรมชาติของไทยได้ และก็จะก่อให้เกิดอันตรายอย่างมาก เพราะนอกจากจะส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศของแหล่งน้ำและสัตว์น้ำพื้นเมืองของไทยแล้วเนี่ย ก็ยังเป็นการคุกคามต่อความหลากหลายทางชีวภาพ จนก่อให้เกิดความเสียหายต่อสิ่งแวดล้อมและเศรษฐกิจในระยะยาว รวมทั้งอาจจะเป็นอันตรายต่อประชาชนที่ลงไปใช้ประโยชน์ในแหล่งน้ำสาธารณะด้วยนะครับ แต่ว่าด้วยลวดลายที่สวยงามของปลาปิรันย่าเนี่ยก็ทำให้พบการลักลอบนำเข้าและจำหน่ายในกลุ่มผู้นิยมเลี้ยงปลาแปลกและปลาหายาก ซึ่งกรมประมงได้มีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดนะครับ โดยมีบทลงโทษสำหรับผู้ที่ฝ่าฝืนกระทำความผิดตามพระราชบัญญัติ กำหนดการประมง พุทธศักราช 2558 และที่แก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 64 ในข้อหาครอบครองสัตว์น้ำที่อาจจะก่อให้เกิดอันตรายต่อร่างกายของมนุษย์หรือต่อสัตว์น้ำอื่น สิ่งแวดล้อมของสัตว์น้ำ ทรัพย์สินของบุคคลหรือสาธารณสมบัติ มีโทษตามมาตรา 144 ผู้ใดฝ่าฝืนมีโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปี ปรับไม่เกิน 1 ล้านบาท หรือทั้งจำทั้งปรับ กรณีปล่อยปลาปิรันย่าในที่จับสัตว์น้ำ มีโทษจำคุกไม่เกิน 2 ปี ปรับไม่เกิน 2 ล้านบาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การเพาะเลี้ยงการซื้อขายการครอบครองปลาปิรันย่าในประเทศไทยนะครับ เป็นความผิดมีทั้งโทษจำคุกและโทษปรับนะครับ